มาเพื่อนๆจ้ายายต้มข้าวต้มใส่ปลาแซลมอนเด้อเนี่ยจ้ะ นี่ อืมมันอยากสดน้ำร้อนๆนะเพื่อนๆจ้าเนาะ สดน้ำร้อนๆเลย ต้มใส่ปลาแซลมอน ก็ต้มใส่ปลาแซลมอนเลยจ้า ก็ต้มใส่ปลาแซลมอนจ้านี่นี่นี่จ้า นี่ ยายสิมาต้ม กินตอนเช้า กินข้าวต้มใส่ปลาแซลมอนจ้านะ น้ำเดือดปุ๊บปะปุ๊บปะอยู่นี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆต้มก็ต้มใส่ปลาแซลมอนจ้ะ คือว่า ไงเพื่อน ก็ต้มแบบว่าซดน้ำร้อนๆเนาะผู้เฒ่าเนาะเพื่อนๆมัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ ยายซื้อปลาแซลมอนมาหลายโพดจ้ะ บัดทีนี้สิกินซุมื้อก็บ่แม่นเด้อบัดทีนี้ อีกตัวหนึ่งก็ไว้กินคริสต์มาสซะกินผู้เดียวจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นบ่กินนำจ้ะ พ่อใหญ่บ่กิน พ่อใหญ่เพิ่น แบบเพิ่นบ่ชอบน่ะกินได้อยู่แต่ว่าสองสามคำน่ะเพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นสิกินแบบว่าเป็นตุเป็นตะคือยายแอด ยายก็กินแต่ปลาชอบปลาจ้ะ ต้มปลาทอดปลา หมกปลาปิ้งปลา แต่น้อยๆเราเนาะเคยกินจั่งใดมันก็กินแบบนั้นเนาะ อืมกิน กินข้าวต้มเด้อจ้า ข้าวต้มปลาแซลมอนจ้า บ้านเราก็ต้มปลากระพงอย่างเงี้ยเนาะ ปลากระพงชอบอยู่จ้ะเพราะมันมันมันอยู่นี่มันก็มีอาหารทะเลเนาะกินไปมันก็คือธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ตักเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆจ้าเนี่ย ยายสิมาใส่เนี่ย กระเทียมเจียวลงไปอย่างนี้ นี่ไง เนี่ยปลาแซลมอนของยายแอดเนี่ย เด้อมากินเด้อข้าวต้มใส่ปลาแซลมอนเนี่ยนะ กระเทียมเจียว นี่จ้ะ ใส่กระเทียมเจียวเข้าไป อืมถ้าเราสิชอบเค็มหน่อยนึงก็เหยาะซีอิ๊วเข้าไปหน่อยนึงก็ได้เพื่อนๆ บ่ต้องกินเค็มหรอกเพื่อนๆโรคไตถามหา กินเค็มหลายก็โรคไตถามหาเนาะอากาศมื้อนี้ครึ้มอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆคือมันตกริน แบบแซ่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 มันบ่ได้ตกแฮงแต่มันเป็นแบบตกรินแล้วก็มืด เนาะอากาศหน้านี่มันเป็นตาซังอีเนาะ แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะมันเป็นแบบนี้มาแต่ เฮาบ่ทันเกิดเนาะมันจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติบ่ได้นะมันคือหน้าฝนของอังกฤษจ้ะ ทั้งหน้าฝนทั้งหน้าหนาวทั้งหน้าลมทั้งอิหยังปนกันไปหมดจ้ะทั้ง เดี๋ยวเดือนหน้าก็หิมะตกเนาะ แต่ว่ามันหม้องอื่นเขาก็ตกแล้วล่ะแต่ว่าอยู่นี่มันฝนมันก็เลยบ่ตกจ้ะแต่หม้องยายแอดอยู่มันก็มีทะเลหลายนำ ถ้าบ่หนักอีหลีสิบ่มีเลยหิมะ บ๊ายบายจ้ามากินข้าวต้ม ปลาแซลมอนกับยายแอดจ้า